การดำเนินชีวิตโดยใช้วิชาการอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ จะต้องอาศัยความรู้รอบตัวและหลักศีลธรรมประกอบด้วย ผู้ที่มีความรู้ดีแต่ขาดความยั้งคิดนำความรู้ไปใช้ในทางที่ไม่ชอบ ก็เท่ากับเป็นบุคคลที่เป็นภัยแก่สังคมของมนุษย์ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กองทัพน้อยที่ 2 จัดงานวันคล้ายสถาปนาหน่วยครบรอบปีที่ 26 รองผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมานายสุชาตินพวรรณกล่าวอำลาก่อนไปรับตำแหน่งรักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดที่จังหวัดหนองคาย ผู้ประสานงานสมาพันธ์ชาวไร่มันสำปะหลังแห่งประเทศไทย เตรียมเดินหน้าหารือยื่นข้อเสนอกับคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ติดตามประเด็นข่าวทั้งหมดได้จากคุณณรงค์วรพรธนาและคุณดารัตน์เตียงกุลกลางใน CTH NEWS ข่าวภาคค่ำประจำวัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ CTH NEWS ข่าวภาคค่ำประจำวันศุกร์ค่ะที่ 18 กรกฎาคม ปี 2557 ค่ะ อยู่กับคุณณรงค์วรพรธนานะคะ และก็รวมไปถึงดิฉันค่ะ ดารัตน์เตียงพลกรัง ต้องต้อนรับนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมผ่านทาง CTH ช่อง 10 ค่ะ และก็รวมไปถึงทางเว็บไซต์ด้วยนะคะ www.cthkorat.tv ค่ะ
ครับ
คุณณรงค์คะวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ หลายๆคนก็จะเริ่มเข้าสู่ในช่วงของวันพักผ่อนในช่วงของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
ใช่ครับ อ่า
นะคะ แต่ก็จะมีบางคนนะคะที่ยังคงทำงานอีกวันเสาร์1วันนะคะ
ครับ
ก็จะหยุดพักผ่อนในช่วงของวันอาทิตย์ และในส่วนของวันนี้นะคะในส่วนของเรื่องของการจราจรบนท้องถนน
ครับผม
เราก็จะเห็นกันแน่นอนนะคะว่าช่วงวันศุกร์เนี่ยรถค่อนข้างที่จะหนาแน่นกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องของการเดินทางกลับบ้านนะคะ
ครับ จะเดินทางกลับ
ก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันด้วยนะคะ ควรที่จะลดเรื่องของอารมณ์ร้อนเวลาขับรถขับราด้วย
ฮะ ถ้าเกิดในช่วงที่ฝนตกขณะกลับบ้านก็ระมัดระวัง
ค่ะ
ขับขี่ให้ปลอดภัยครับผม
ใช่แล้วล่ะค่ะ มาติดตามกันที่ประเด็นข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ ไปติดตามกันที่ทางด้านของกองทัพน้อยที่ 2 ค่ะ มีการจัดงานนะคะ วันคล้ายวันสถาปนานะคะ ที่หน่วยครบรอบปีที่ 26 ค่ะ เป็นการจัดกิจกรรมนันทนาการค่ะ และก็รวมไปถึงการเลี้ยงนะคะ แก่เด็กผู้ปกครองในศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษาที่ 11 นครราชสีมาค่ะ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะพลโทชวลิตนะคะ จุนประแสง ซึ่งเป็นแม่ทัพน้อยที่ 2 เป็นประธาน ในการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยครบรอบปีที่ 26 โดยเป็นการจัดกิจกรรมนันทนาการค่ะ การเลี้ยงอาหารแก่เด็กและผู้ปกครอง ในศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 นครราชสีมา ซึ่งที่ผ่านมานะคะกองทัพน้อยที่ 2 ถือได้ว่าวันที่ 20 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาของหน่วยค่ะ และจะมีการจัดกิจกรรมอันเป็นกุศลอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี แต่สำหรับในปี 2557 นี้นะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นวันคล้ายวันสถาปนาของหน่วยกองทัพน้อยที่ 2 กำหนดครบรอบปีที่ 26 นี้ ทางด้านของพลโทชวลิตชุนประแสงค่ะแม่ทัพน้อยที่ 2 ได้มีการมอบนโยบาย ให้มีการจัดกิจกรรมในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ นอกสถานที่ตั้งหน่วยปกติค่ะ ซึ่งก็ไปจัดกันที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นหน่วยงานนะคะที่ให้การดูแลเด็กพิการนะคะในเขตของพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา และในเขตของพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงค่ะ จึงได้มีการกำหนดนะคะในการจัดกิจกรรมในการเลี้ยงอาหารกลางวัน รวมทั้งกิจกรรมนันทนาการต่างๆ แก่เด็กและผู้ปกครอง ในศูนย์การศึกษาพิเศษแห่งนี้ด้วยค่ะ โดยกิจกรรมในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในวันนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยกิจกรรมการตรวจสุขภาพเด็ก กิจกรรมการแสดงดนตรีค่ะ กิจกรรมการเลี้ยงอาหารกลางวัน และการออกร้านสำหรับผู้ที่เข้าร่วมในกิจกรรมในงานนี้ด้วย และก็ยังมีการบริจาคเงินบริจาคสิ่งของให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆค่ะ เช่นกองพลพัฒนาที่2นะคะมณฑลทหารบกที่ 21 โรงพยาบาลค่ายสุรนารี กรมทหารราบที่ 23 นะคะ กรมทหารช่างที่ 2 บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดค่ะ และก็รวมไปถึงหน่วยงานเอกชนอีกมากมายนะคะที่เข้าร่วมให้การสนับสนุนในกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะ ก็จะเห็นรอยยิ้มของน้องๆนะคะเพราะว่าก็ถือได้ว่าเด็กพิเศษพวกนี้นะคะก็ยังคงต้องการความอบอุ่นนะคะแล้วก็ความเอาใจใส่ของคนในสังคมด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ข่าวถัดมาครับเรามาติดตามกันที่รองผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมาครับนายสุชาตินพวรรณได้กล่าวอำลาและขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวโคราชก่อนไปรับตำแหน่งรักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายครับ ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้เผยแพร่เอกสารคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ 375/2557 เรื่องให้ข้าราชการช่วยราชการโดยในคำสั่งดังกล่าวครับได้ให้นายวิรัต ลิ้มสุวัฒน์ตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายช่วยราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นการประจำตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคม 2557 เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงครับนอกจากนั้นในวันเดียวกันยังมีการเผยแพร่เอกสารคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ 376/2557 เรื่องย้ายข้าราชการ 3 คนคือนายธนวัฒน์พลอยโสพลตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายให้เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยให้นายสุชาตินพวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา รักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายให้นายพานุแย้มศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้ครับให้มีผลตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมเป็นต้นไป โดยหนังสือทั้งสองฉบับนี้ลงนามโดยนายวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทย และล่าสุดครับนายสุชาตินพวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะต้องเดินทางไปรับตำแหน่งรักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ก็ได้ออกมากล่าวกับประชาชนผ่านทางสื่อมวลชนว่า ดีใจมากที่ได้มารับใช้พี่น้องประชาชนชาวโคราช ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาไม่นานนัก เพราะว่าตนเองเข้ามารับตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายน 2553 จนมาถึงปัจจุบันก็เป็นเวลาประมาณ 4 ปี ถึงแม้ว่ามีหลายอย่างและอีกหลายโครงการที่ต้องการจะทำเพื่อพี่น้องประชาชนชาวโคราช แต่อย่างไรก็ตามครับต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่มีคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการในตำแหน่งรักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย และตอนนี้ตนเองนั้นก็ยังเหลือเวลาที่รับราชการไม่นานนักก็จะเกษียณแล้ว ฉะนั้นจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ของการเป็นข้าราชการทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนในฐานะรักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดให้เต็มกำลังความสามารถของตนเองที่มีอยู่ครับ และท้ายที่สุดครับยังได้กล่าวขอบคุณข้าราชการทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐ และวิสาหกิจเอกชนต่างๆ ที่ได้ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองด้วยดีเสมอมา โดยเฉพาะตามโครงการต่างๆ ที่ตนเองได้มีนโยบายในการที่จะดูแลและพัฒนารวมทั้งการให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมกันนี้ครับยังได้ขอให้ข้าราชการทุกท่านได้ช่วยกันทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายสุชาตินพวรรณครับรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ตั้งแต่มารับราชการอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2553 นั้นนะครับ ก็ได้รับ ความร่วมมือจากส่วนราชการครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชน นะครับ ช่วยสนับสนุนในการทำงานนะครับที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็การทำงานในจังหวัดนครราชสีมานั้นนะครับผมว่าพี่น้องประชาชนมีใจโอบอ้อมอารี นะครับ แล้วก็มีมิตรไมตรี ที่ดีต่อส่วนราชการนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการนั้นนะครับ มีกระทั่งส่วนราชการต่างๆซึ่งจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่ ราชการนั้นก็คงต้องเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน นะครับแล้วก็เป็นความโชคดีของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ว่า ใน เศรษฐกิจจังหวัดนครราชสีมาเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าในระยะเวลาที่มาอยู่นะครับ3 ปีกว่าๆร่วม4 ปีเนี่ยเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของจังหวัดนครราชสีมา
<laughs> ข้าราชการนั้นจะถูกย้ายไปอยู่ตำแหน่งไหนที่ไหนก็ยังคงต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับเพื่อรับใช้ประเทศชาติกันต่อไปครับผม
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะยังคงอยู่ที่เรื่องราวของการปกครองในท้องถิ่นนะคะไปติดตามกันที่ทางด้านของประธานนะคะของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งท่านได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าเทศบาลตำบลทั้ง8แห่งนะคะจะมีการหมดวาระแล้วและขณะนี้ค่ะก็มีการเตรียมนะคะที่จะมีการเลือกนายกเทศมนตรีและก็รวมไปถึงสมาชิกนะคะของเทศบาลภายใน15วันตามคำสั่งของคสช.ค่ะ ซึ่งภายหลังจากที่คสช.นะคะได้มีการออกคำสั่งฉบับที่ 85/2557 ค่ะเรื่องของการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราวเมื่อคืนวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาทางด้านของพลโทอัศวินรัชดานนท์นะคะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าการออกคำสั่งฉบับนี้ถือว่ามีความเหมาะสมกับช่วงสถานการณ์ปัจจุบันเนื่องจากขณะนี้ค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศมีการหมดวาระลงแล้วแล้วก็ประสบกับปัญหาที่ไม่สามารถเปิดการประชุมสภาเพื่อเป็นการอนุมัติงบประมาณงวดสุดท้ายประจำปี 2557 มาพัฒนาท้องถิ่นได้ก็ส่งผลทำให้ท้องถิ่นต่างๆนะคะหยุดชะงักลงอย่างชั่วคราวค่ะโดยเฉพาะในเขตของจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งขณะนี้ค่ะมีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.ที่อยู่นะคะ8แห่งที่มีการหมดวาระลงซึ่งก็ได้แก่1ค่ะเทศบาลตำบลจอหออำเภอเมือง2เทศบาลตำบลบ้านเหลื่อมอำเภอบ้านเหลื่อม3เทศบาลตำบลศรีดาอำเภอศรีดา4เทศบาลตำบลหนองหัวฟานอำเภอขามสแกแสง5เทศบาลเทพาลัยอำเภอคง6เทศบาลศาลเจ้าพ่ออำเภอวังน้ำเขียว7เทศบาลตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยและ8เทศบาลตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวง ซึ่งเทศบาลส่วนใหญ่นะคะจะมีสมาชิกค่ะ12คนส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นมีเพียง1แห่งเท่านั้นนะคะที่ไม่มีนายกเทศมนตรีคือองค์การบริหารส่วนตำบลมะค่าที่อำเภอเมืองค่ะเนื่องจากนายกเทศมนตรีคนเก่านะคะได้ถึงแก่ชีวิตแต่ก็ยังคงมีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลมีการรักษาการแทนจึงไม่มีปัญหาแต่อย่างใดค่ะดังนั้นนะคะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะจะมีการเริ่มกระบวนการในการสรรหาสมาชิกของเทศบาลตำบลทั้ง8แห่งนะคะโดยมีทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานกรรมการในการสรรหาและคณะกรรมการในการสรรหาอีก7คนรวมทั้งสิ้นเป็น8คนค่ะซึ่งจะสรรหาให้ได้ครบทุกตำแหน่งนะคะภายในระยะเวลา15วันค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของการสรรหาบุคลากรนะคะเข้ามาเพื่อพัฒนาในส่วนของท้องถิ่นเพราะว่าถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้นะคะในส่วนของงบประมาณต่างๆที่จะมีการนำมาพัฒนาท้องถิ่นก็จะเป็นการหยุดชะงักลงไปค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะมาติดตามกันที่มาตรการทางด้านการจราจรการคมนาคม5จอมค่ะซึ่งที่จังหวัดนครราชสีมาก็เริ่มไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะจับผู้กระทำความผิดได้ถึง568คนค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ